สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้แถลงการพี่น้อง นะขั้นตอนการทำงานนะครับผมอันดับแรกนะครับให้รู้จุดนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมตัวนี้ นี่รู้จุดนะครับรู้จุดแล้วนะอันดับแรกรู้จุดนะครับผม อันดับที่สองนะครับ ติดตั้งสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับผมไฟ นะฮะ รวย barrier นะครับผมตั้งหัวชุดหางครับ ใช้เนื้อที่ประมาณ2เลนนะครับผมถ้าเราทุบเลนในนะฮะ ทุบเลนในปิดปั๊บเราก็มาเปิดเลนนอกนี่นะครับผม เลนนอกต้องปิดด้วยนะเพื่อที่ว่ารถนะครับผมรถปูนมานะครับรถปูนมารถ มาเอาเศษปูนนะครับผม อันดับ3นะครับผม ทำลายนะฮะ ถ้าเกิดว่าหน้างานตรงไหนนะครับผมที่ไม่มีจ้อยนะฮะที่ไม่มีจ้อยมีจ้อยเส้นนี้นะครับเส้นดำๆนี่เห็นไหมพี่น้อง นี่นะครับถ้าหน้างานตัวไหนไม่มีจ้อยต้องจัดครับผมไม่ตัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวล่าม เวลาเราทุบมันลามนะครับผม ทุบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเอาแมคโครเปิดนะครับ แล้วแมคโครเปิด ตักใส่นะครับผมแล้วก็เอา layer นะครับเอา layer มันได้
วันนี้เปิดสักก็ดีแหละ
พอ layer ได้นะครับผมวัดความลึกความลึกได้ ทางปูนมาเทครับผมจอเล็กจอหนังก็ปูนเทลงนะฮะ คืนนี้จบนะครับผม อีกแผงหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ
สรุปตรงนี้แค่แผงเดียวใช่ไหม
ตรงนี้แผงหนึ่ง
พี่วิ่งไปนู่นกันนะ ที่เยี่ยวเลย
เขาจะไปที่เก่าไอ้ตรงนู้นมันบวมเด้ไอ้ตรงนู้นมันบวมไอ้ตรงนี้อ่ะกิ้งกิ้งกิ้งอยู่เนี่ย
กวาดตัวนู้นลงมาด้วยเด้อน่ะ เอามาทิ้งไว้
เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวทักทายน้องครับผม ทักทายน้องไส้ลานะฮะ ไอ้พวกมักความรุนแรงนะครับ นะครับ คุณโจร เห็นไหมพี่น้องคุณโจร เห็นไหม ทุบมักความรุนแรงครับผมนี่แผงหนึ่งระยะแผงนะครับผมถึงนี่นะครับนี่ ต้องทุบหนาหนึ่งเจ็ดทุบหนาสองนะครับวิ่งมาได้หนาเดียวนะครับผมจ้อยอยู่นี่อยู่ข้างเส้นขาวพี่น้อง เห็นว่าจ้อยอยู่ข้างเส้นขาวนี่นะครับผม เนี่ย เนื้อที่ประมาณนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่า จะทุบกี่แผงนะครับผมถ้าทุบเง่าถ้าทุบหลายแผงก็คือตรงเง่าครับทุบเง่าคือกันทุกทีละ เหตุงานตาม layer ตามขั้นตอนครับผมอย่าลัดขั้นตอนนะครับผมถ้าลัดขั้นตอนงานคุณจะไม่ผ่าน นะครับผมสุดท้ายนี่นะครับผมมากดไลค์แชร์กดแชร์ฮะถูกอกถูกใจสับกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้อง